สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามด้วย วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน ปี 67 วันนี้ตะเวนแดก Channel ขายอะไร ไปชมกันดีกว่า ตอนนี้เวลาประมาณ 8:30 นนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีวัน่ เสาร์นะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน
วันนี้เราขายวุ้นนะครับ
ที่มาเยี่ยมมาเยือนเราที่โกดังพี่ยาคนโรงนะคะ
วุ้นมะพร้าว 10 บาท
วันนี้ค่ะ มีน้ำส้มน้ำลำไยทุเรียนข้าวเหนียวหมูปิ้งขนมของหวานอาหารหลากหลายนะคะไว้ต้อนรับคุณผู้ลูกค้าเลยค่ะคุณผู้ค่ะ คุณผู้บริโภค เอาเลย ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับ วันนี้นะคะมีน้ำลำไยแก้วละ20 บาทอยู่ตรงนี้นะคะ และมีชุดกลับบ้านให้ด้วยนะคะหมูปิ้งหมูย่างหมูกรอบมีหลากหลายให้เลือกสรรนะคะ คุณลูกค้าค่ะและกินน้ำลำไยหวานเย็นชื่นใจกันก่อนค่ะมีทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษไว้ต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมีข้าวเหนียวทุเรียนชุดละ20 บาทอยู่ตรงนี้นะคะ ไปทุเรียนกันแบบจุกๆกันเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ น้ำลำไยแก้วละ20 บาทอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงทางเข้าและคอยต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ หวานเย็นชื่นใจอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
หวานเย็นชื่นใจ น้ำลำไย
วันนี้มีสินค้าน้องใหม่ มีวุ้นมะพร้าวถ้วยละ10 บาทอยู่ตรงนี้เช่นกันนะคะ เป็นของ ยูทูบเบอร์ตระเวนแดกนะคะแดกไปแดกมาวันนี้ขอเป็นพ่อค้าเอง เรียนลูกค้าเรียนเชิญ มาทานแล้วค่ะเนาะ อย่าแอกเลย มาชิมมาอุดหนุนยูทูบเบอร์ของเรานะคะวุ้นมะพร้าว10
<laughs>
บาทค่ะ หมูย่างหมูสะเต๊ะ ขนม อยู่ตรงนี้นะคะมะนาวมาแล้ว ใครต้องการกินมะนาวเปรี้ยวๆต้อง
เจมดบอกหมดแล้วครับ
มะนาวบ้านสวนบ้านแพ้วอยู่ตรงนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เจมดเขา โปรโมทให้เลย
เอาน้ำกะทิเราอยู่ตรงไหนแล้ว โอ้โหขายไม่รู้กี่อย่างเลยเนี่ย ขาย ฟ้ายังขายใจใครบอกเธอขายสวยมาตรงนี้แล้ว ไม่รู้จะสวยไปไหนสวยกันมากเหลือเกิน เราเป็นผู้หญิงเรายังเปิดตรงไม่ได้เลยถ้าเป็นภาพสวยๆเลยค่ะ
ร้านหมูกรอบ อยู่ทางเดินนะครับอาทิตย์นี้ ก็เกี๊ยวครับเกี๊ยวเด้ง เกี๊ยวทอดหมูเด้ง อยู่ติดกับ เกี๊ยวเด้ง เกี๊ยวต้มเกี๊ยวต้ม คนก็เริ่มเยอะแต่เช้าเลยนะครับนี่ช่วงเช้า ร้านกุ้งเผา ร้านไอศครีมนะครับแล้วก็ร้านลอดช่องนะครับ ถ้าเป็นร้านค้าเสาร์อาทิตย์น่าจะ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับว่าจะอยู่ตรงไหน เพิ่งมาเหรอ ก็ร้านค้าก็จะปรับเปลี่ยนไปหมดนะครับเมื่อกี้ น้องร้านเขาเรียกอะไรนะ ทอดมันกุ้งพ่อมึง ก็จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ หมูผู้ใหญ่วันมานะครับ แต่เราถ่ายกันเต็มไม่ได้เดี๋ยว จะผิดกฎนะครับ หมูโบ๊ะบ้าก็มา วันนี้ร้าน ข้าวหมกไก่ข้าว ผัดปู
อ้าววันนี้ขายข้าวเหนียวทุเรียนชุดละ 20 บาทนะขอโทษนะที่ทำให้ตกใจนะขอโทษขอโทษ
ยังมาไม่ถึงนะครับ ผลไม้แช่อิ่มเจมดก็อยู่นะครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนชุดละ20 บาทอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มาข้าวเหนียวข้าวเหนียวมารอน้ำกะทินะคะ
อันนี้มีลำไยซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับนี่ซีนอย่างดีเลย
น้ำกะทิ กำลังไปขึ้นต้นมะพร้าวอยู่
น้ำลำไยล้วนๆนะครับ
มะพร้าวอยู่ไกลหน่อยอยู่ทับแกประจวบนะคะกำลังเดินทางมาค่ะ
ทุเรียนเจมด
เราไม่ใช้กะทิกล่องนะคะ เราใช้มะพร้าวสดๆเลยกำลังไปเอามาจากสวนที่ทับสแกนะคะกำลังเดินทางใกล้ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว
ไป
อ้าวไม่มีเมีย
มึงจะมาท่ายทำไม
เอ้าจะไปรู้ว่าไข่ของจะถ่ายไข่เพื่อนไข่ของ
เฮ้ยแต่เมียมันตายมาไล่ปีแล้ว
เมียไอ้มนนะ เป็นอะไรตายเขาเมียไง
เนี่ย
ข้าวเหนียวอย่างเดียว10 บาทนะ
เตะปากอะเตะปาก
เราต้องสู้เขาสิเขา10 บาทกะหรี่ปั๊บก็10 บาทวุ้นมะพร้าวก็10 บาทข้าวเหนียวก็10 บาทเอาดิมาสู้
ผมดูตรงนั้นตายไปหมดแน่
แต่สู้ไม่ได้
ฮะ
จะมดผมสู้เสียงจะมดไม่ได้หรอก
เมื่อความสวย
ขอบคุณครับ
แต่ลีลาไม่เบาเด้อลีลาสู้ได้เด้อ
เนี่ย อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงสู้เสียงจะมดไม่ได้จะมดไม่ไป
เสียงกบหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่เจมดกับโปรโมทให้
อะไร
ฮะ ไม่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเจมดกบเสียงหมดแล้ว กบเสียงผม
มึงร้องเรียกเลยเหรอ
วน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  ไม่ใช่อ่ะ
แล้วมีใครได้ยินไหมว่าพี่บอลเรียกมาขายวุ้นวุ้นวุ้นมีใครได้ยินไหม
<laughs>
วุ้นมะพร้าว10 บาทเดินมาแยกนี้ค่ะวุ้นที่เจอ5 บาทและ10 บาทตรงนี้ค่ะหมูสะเต๊ะ5 บาทโอ้โหช่วยกันพูด3วันเลย
มีแต่ของถูกๆครับ
หมูสะเต๊ะ5 บาทเดินไปนิดนึงเจอวุ้นมะพร้าว10 บาทกะหรี่ปั๊บสุดสวย10 บาท ข้าวเหนียว
กะหรี่ปั๊บสวยๆก็ต้องแพนดิ
10 บาทเรียนเชิญ
แพน
แล้วจะยังเจอน้ำลำไย
ไปหากะหรี่ปั๊บ
ไม่เอาให้จะมดอยู่ถูก
โอ้
ขายสดชื่นสดใสแต่เช้าเลยกินน้ำลำไยหวานเย็นชื่นใจแบบนี้นะมากินน้ำลำไยตรงนี้เลยจ้า
อันนี้ ขนมเค้กหน้านิ่ม10 บาทนะครับ ลูกค้าเต็มแต่เช้าเลย นี่ข้าวผัดกะเพราร้านพาเพลินนะครับแล้วก็มีขนมสาลี่นะครับก็มีเหมือนกัน นี่ร้านเค้กจอเบเกอรี่นะครับเต็มเลยครับลูกค้าโอ้โห อะไรจะเยอะปานนี้แต่เช้า ลูกชุบมานะครับลูกชุบลูกชุบ ลูกชุบสวยๆเลยน่ากินมาก แล้วก็มีขนม หวานนะครับ แล้ววันนี้ ร้านเค้กราชบุรีไม่เห็นมาเลยครับ เค้กสุดติ่งนะครับก็มานะครับ ลูกชิ้นเป็นเองนะครับข้าวขาหมูมาแล้ว ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับปลาหมึกย่าง ขาหมู
พันที่สามขาร้อยค่ะสวัสดีค่ะ ขาใหญ่ๆนุ่มๆเปื่อยๆเลยนะคะ
ข้าวหลามนะครับข้าวหลามอยู่ตรงนี้นะครับข้าวหลาม ยายสวัสดีครับ นี่อันนี้เป็นของพี่ยานะเป็นพวกปลาส้มแกงไตปลาแคบหมูนะครับ ร้านข้าวเต็นจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่หน้าโกดังเลย ร้านน้ำในตำนานนะครับ เอาวันนี้ห่อหมกไม่มาเนี่ย ห่อหมกอะ มาสาย วันนี้แต่งชุดอะไรมาเนี่ยห่อหมก หมูแผ่นนะครับแล้วก็จ้อ เต้าหู้ทอด บางร้านก็ยังมาไม่ถึงกันเลยนะครับ 90% บางร้านก็ยังไม่มา ขนมจีนเขียวหวานนะครับ
ห้องมันไม่ทำใกล้ตรงเลย
ครีมฮอน
แวะก่อนได้นะจ๊ะวันนี้มีตัวนี้มาด้วยนะ15 บาทนะคะ มา
อ๋อตัว15 บาท
15 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
เล็กกว่ากันนิดเดียวเอง
เล็ก มันจะบางกว่ากัน
อ๋อบางกว่า
แต่ว่าความยาวเท่ากันนะคะ
ใครกิน25ไม่หมดก็ซื้อ15ไป
จ้า15ได้หลายรสหน่อยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
แวะมานะคะ
ขนมปังเรนโบว์นะครับ มีแห้งครับมีแห้งขนุน สเต็กมีครบทุกอย่าง พอคร่าวๆนะครับอัปเดตพอคร่าวๆ โกดังพี่ญาคนรุมวันเสาร์วันที่29มิถุนายนนะครับปี67นะครับ คนก็เริ่มเยอะแต่เช้าครับวันนี้ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไป ดูแลร้านวุ้นมะพร้าวก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องตระเวนแดก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ